สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เวลาผ่านไปนาทีต่อนาที หลิงหยุนเพียงแค่หยุดพักจิบน้ำหนึ่งอึก จากนั้นก็ท่องต่อจนจบบทที่ 4 และที่สำคัญ เขาท่องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว ไม่มีใครสักคนกล้าขัดจังหวะที่ไหลลื่นนี้ พวกเขาปล่อยให้นายขี้แพ้ร่างอ้วนท่องผ่านไปบทแล้วบทเล่า คำว่ามหัศจรรย์ยังน้อยไปสำหรับความสามารถที่แสนจะอัศจรรย์ใจของหลิงหยุน มันเป็นสิ่งที่ยิ่งกว่ามหัศจรรย์ ในเวลานี้เสียงดูหมิ่นเหยียดหยามจากเพื่อนนักเรียนในห้องก็ได้มลายหายไป เหลือเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ทางด้านฉางหลิง ตอนนี้เธอกำลังนั่งเงามือทาบอกราวกับว่าคอยป้องกันเอาไว้ไม่ให้หัวใจที่กำลังเต้นแรงกระดอนหลุดออกมาได้ เธอน่าจะเป็นเพียงคนเดียวในห้องที่เดาว่าหลิงหยุนน่าจะแก้ไขสถานการณ์ และแก้แค้นคูหูได้ทันเวลา แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงคือ วิธีการที่หลิงหยุนใช้ เป็นวิธีธรรมดาธรรมดาแต่สร้างความตะลึงและความสับสนให้กับผู้คนได้อย่างที่สุด เกาเฉินเฉินเองก็ตกใจมากเช่นกัน เธอต้องบังคับและควบคุมร่างกายของตนเองอย่างมาก เพื่อให้ยังสามารถอยู่ในอาการปกติเท่าที่จะทำได้ ความสามารถและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของหลิงหยุนทำให้เธอรู้สึกช็อกอย่างมากที่สุด ในเวลานี้หัวใจของเธอเต้นแรงจนเธอเองอดกังวลไม่ได้ว่า เสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอนั้นจะไปรบกวนการท่องของหลิงหยุน เว่ยเทียนอันเป็นอีกหนึ่งในจำนวนนักเรียนที่ตกตะลึงอย่างมากกับการท่องของหลิงหยุน ความจริงในตอนแรกเขาตั้งใจจะก่อกวนเพื่อขัดจังหวะการท่องของหลิงหยุน แต่ในเวลานี้เขากลับตะลึงจนลืมความคิดเหล่านั้นไปเสียหมด เสียงท่องของหลิงหยุนนั้นไหลลื่นและน่าฟังจนแม้แต่เขาเองก็ยังฟังจนใจลอย และลืมแผนการร้ายของตนเองจนเสียสิ้น ชั่วโมงแรกผ่านไป หลิงหยุนท่องไปได้ถึง 7 บทแล้ว แต่เขากลับรู้สึกผิดหวังที่ยังคงเหลืออีก 2 บทที่เขาไม่สามารถท่องให้จบได้ทันเวลา เขามองหน้าครูเหมือนจะถามว่าต้องการให้เขาอ่านบทที่เหลือต่อไปให้จบหรือไม่ ครูไม่สามารถควบคุมความตื่นเต้นได้อีกต่อไป เขายกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้หยุดได้ ใบหน้าของครูบ่งบอกว่ากำลังมีความสุขอย่างมาก ขณะที่ด้านนอกกำลังส่งเสียงดังคึกคื้น แต่ภายในห้องของนักเรียนเกรด12 ห้อง 6 กลับเงียบสนิท เงียบมากจนกระทั่งแม้แต่เข็มตกสักเล่มก็ยังได้ยิน หลังจากนั้นเพียง1 นาที เสียงปรบมือก็ดังสนั่นไปทั่วทั้งห้องและค่อยๆลดระดับลง จะว่าไป ประธานาธิบดีโอบามาอาจจะยังไม่เคยได้รับเสียงปรบมือที่ล้นหลามเช่นนี้จากการขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ของเขาด้วยซ้ำไป ครูวูที่กำลังตบมือด้วยความกระตือรือร้น เดินตรงไปหาหลิงหยุนและตบไหล่เขาด้วยความรัก คอแห้งไหมหลิงหยุน ครูจะรินน้ำให้เธอดื่มนะ ครูวูบอกหลิงหยุนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ครูวูหยิบแก้วน้ำของเขาส่งให้กับหลิงหยุน เขามองหน้านักเรียนด้วยสายตาที่รักใคร่เอ็นดู แม้แต่สุนัขที่เขาเลี้ยงหรือแม้แต่สาวในฝันเขาก็ยังไม่เคยมองด้วยสายตาเช่นนี้ ในความคิดของครู คนอย่างหลิงหยุนไม่ได้เป็นเพียงหนึ่งในพัน แต่เป็นหนึ่งในล้าน เขาไม่นึกเสียใจที่ตั้งใจใช้เล่ห์กลกับหลิงหยุนในวันนี้แม้แต่น้อย เพราะนั่นทำให้เขาสามารถค้นพบพรสวรรค์อันมีค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวของเด็กนักเรียนคนนี้ได้ แต่ลึกลงไปในใจเขาก็อดที่จะนึกขอโทษหลิงหยุนไม่ได้ หลังจากที่เสิร์ฟน้ำให้กับหลิงหยุนที่อยู่หน้าห้องแล้ว เขาก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดและเต็มไปด้วยความยินดี นักเรียนทุกคน พวกเราคิดอย่างไรกับสิ่งที่หลิงหยุนทำในวันนี้บ้าง เยี่ยมมาก ทุกคนต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน แม้แต่เวยเทียนอันที่ดูหน้าตาไม่สบายนักก็พูดออกมาด้วยความรู้สึกเดียวกัน ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ว่า บทเรียนที่เราเพิ่งได้ฟังไปเมื่อครู่นั้นดีมาก ครูถามขึ้นอีก นักเรียนทั้งห้องต่างก็เห็นด้วยกับครู เอาล่ะทุกคนไปพักได้แล้ว เกาเฉินเฉินดูแลความเรียบร้อยในห้องด้วย ครูประกาศ ส่วนหลิงหยุนตามครูไปที่ห้อง ครูมีอะไรบางอย่างจะคุยกับเธอ ตอนนี้ครูไม่สนใจว่าเด็กนักเรียนในห้องจะทำความเคารพเขาหรือไม่ เขาเดินตรงไปหาหลิงหยุนพร้อมพาหลิงหยุนเดินออกไปจากห้องด้วยท่าทางยินดี ขณะที่หลิงหยุนเดินออกไปจากห้อง เขาหันกลับไปมองยังทิศทางที่เกาเฉินเฉินและฉางหลิงนั่งอยู่ แต่เขากลับไม่สบสายตาคู่นั้น นั่นหมายความว่าเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเกาเฉินเฉิน หลังจากที่ครูหูและหลิงหยุนออกไปแล้ว ห้องทั้งห้องก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ราวกับว่าเด็กนักเรียนในห้องทั้งหมดเป็นใบ้ พวกเขายังคงจมดิ่งอยู่กับการแสดงของหลิงหยุนเมื่อครู่ ดูเหมือนต่างคนต่างก็ตกอยู่ในภวังค์ของตนเองอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง นี่เป็นครั้งที่สี่แล้ว ชางหลิงพุ่งมา ฮะ หมายความว่ายังไง ครั้งที่สี่แล้ว เกาเฉินเฉินอยากรู้ว่าชางหลิงกำลังพูดอะไร เมื่อคืนตอนที่อยู่หอพักชาย เมื่อเช้าตอนที่อยู่ลู่วิ่ง เมื่อ2 ชั่วโมงแล้วตอนที่เธออยู่ที่โรงอาหาร แล้วก็ตอนนี้ ชางหลิงนับนิ้วมือ นี่มัน4 ครั้งแล้ว ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเขาเปลี่ยนไป แต่เธอก็ไม่เชื่อฉัน ครั้งนี้เกาเฉินเฉินไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้อีก และเธอก็ยังขุ่นคิดเกี่ยวกับความสามารถของหลิงหยุน เป็นไปได้ยังไง ที่ใครสักคนจะมีความจำที่เยี่ยมขนาดนี้ ถ้าเขามีความจำที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทำไมถึงได้ผลสอบแย่ บรรดานักเรียนต่างก็เงียบกันได้ไม่นานนักหลังจากได้สติ ทุกคนต่างก็พูดกันแต่เรื่องของหลิงหยุน เป็นไปไม่ได้ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้แน่ เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ยังมีคนเคยท่องค่าพายที่มีถึง 10,000 ตำแหน่งได้เลย แล้วทำไมหลิงหยุนจะไม่สามารถท่องจำหนังสือประวัติศาสตร์ได้ล่ะ ใครบางคนคัดค้านขึ้นมา แต่ที่เธอพูดถึงอยู่นั้น มันเป็นสถิติโลกของกินเนสบุ๊กนะ จะเอามาเทียบกับหลิงหยุนที่ปกติสอบได้แต่ที่โหล่ยังไงกัน เฮ้ มันเป็นเรื่องใหญ่โตและยากมากหรือไง ที่จะท่องจำข้อความในหนังสือได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะสอบเข้ามหาลัยได้นี่นะ ฉันไม่เข้าใจว่าครูทำไมต้องรอเขาด้วย หนึ่งในนักเรียนไม่พอใจ จริงด้วย การสอบปลายภาคก็ไม่ได้มีวิชาประวัติศาสตร์วิชาเดียวสักหน่อย บางทีเขาอาจจะใช้เวลาทั้งหมด3 ปีที่ผ่านมาหมดไปกับการท่องจำบทเรียนเมื่อครู่นี้ก็ได้ ความอิจฉาและความเกลียดชังบังเกิดขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ออกมาจากปากของเหว่ยเถียนอันโดยตรง แต่เขาก็เป็นคนที่ยั่วยุ แต่ช้างตงกลับไม่คิดเช่นนั้น เขายังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เก้าอี้ไม่ขยับเขยื้อน แน่นอนว่าความสำเร็จของหลิงหยุนเป็นเรื่องที่เทียบกับสถิติในกินเนสบุ๊กไม่ได้ แต่ช้างตงเห็นกับตาว่าหลิงหยุนเพียงแค่กวาดสายตาผ่านหนังสือพวกนั้นแค่ครั้งเดียว เพียงแค่ครั้งเดียว เขาไม่ได้เตรียมตัวมาล่วงหน้าอย่างที่เพื่อนๆของเขาพูด แทบไม่น่าเชื่อว่าเพียงชั่วเวลาแค่ก่อนเริ่มเรียน หลิงหยุนจะสามารถท่องจำเนื้อหาในบทเรียนได้ในเวลาที่กำหนดเช่นนั้น ช้างตงมองออกไปข้างนอกห้อง สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ลู่วิ่ง เขารู้สึกประทับใจเมื่อนึกถึงการวิ่งของหลิงหยุนก่อนหน้านี้ ภายในห้องของครูหวู เอาละหลิงหยุน ทำตัวตามสบายแล้วนั่งลง ครูหวูยิ้มให้กับหลิงหยุน ครูคิดไม่ถึงจริงๆว่าเธอจะมีพรสวรรค์ถึงเพียงนี้ เธอฝึกฝนจนสามารถมีความจำที่ไม่อาจจินตนาการแบบนั้นได้ยังไง เขาถาม ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำกับหลิงหยุนนั้นเป็นเพราะเขาสนใจในตัวหลิงหยุนอย่างมากที่สุด ถ้าหากเขาสามารถฝึกฝนทักษะการเรียนรู้ที่มหัศจรรย์นี้ให้กับนักเรียนได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนที่เรียนวิชาประวัติศาสตร์ ทางด้านหลิงหยุนนั้น เขาเข้าใจที่เหตุผลจู่ๆครูหวูก็เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเขาอย่างรวดเร็ว เขากำลังคิดกับตนเองว่า ทุกคนจะแห่มาหาคุณ และปฏิบัติกับคุณราวกับราชา หากคุณประสบความสำเร็จ แต่กลับดูถูกเหยียดหยามในยามที่คุณพ่ายแพ้ไร้ค่าและไร้ประโยชน์ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็แค่ใช้ความพยายามให้มาก แล้วก็ท่องมันซ้ำๆสองสามรอบ หลิงหยุนตอบชัดเจนเพื่อให้คำพูดของเขาฟังดูมีเหตุผลมากขึ้น ครูหวูเลือกที่จะไม่เชื่อคำพูดของหลิงหยุน เนื้อหาที่เกี่ยวกับมนุษยศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความจำอย่างมาก ในการที่จะจดจำเนื้อหาและประเด็นสำคัญ แต่การที่หลิงหยุนสามารถท่องจำบทเรียนทั้ง7บทได้ทุกตัวอักษรโดยไม่ผิดแม้แต่คำเดียวนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก และจำเป็นต้องอาศัยพรสวรรค์ร่วมด้วย เมื่อหลิงหยุนแสดงออกชัดเจนว่าไม่สนใจที่จะแบ่งปันเรื่องความสามารถของเขา ครูหวูจึงตัดสินใจไม่กดดันเพื่อให้ได้คำตอบ เขาจึงตรงเข้าประเด็นที่เรียกหลิงหยุนมาพบตัวต่อตัว เขาต้องการโน้มน้าวให้หลิงหยุนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นในวิชานี้เพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับเขาในฐานะคุณครูประจำวิชา หลิงหยุน ครูอาจจะไม่รู้ว่าเธอทำได้ยังไง แต่ในเมื่อเธอมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากมันในเชิงวิชาการล่ะ อย่างที่เธอรู้วิชาประวัติศาสตร์นั้นไม่เพียงแค่ต้องการให้เธอจำเนื้อหาทั้งหมดได้ แต่ความเข้าใจในแนวคิดหลักและประเด็นสำคัญของเนื้อหาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน ครูหวูแนะนำหลิงหยุนและโน้มน้าวให้หลิงหยุนต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ เมื่อเห็นหน้าหลิงหยุนที่ดูจริงจัง ครูหวูก็รู้สึกพอใจ เธอมีเวลาเหลือเพียง2 เดือน ก็ต้องสอบปลายภาคแล้ว เริ่มจากการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ให้มากหน่อย ให้มีพื้นฐานมากขึ้นก่อน แล้วครูจะจัดหาคนไปสอนพิเศษให้กับเธอ ถ้าหากเธอสงสัยอะไรก็มาหาครูได้เสมอ ครูรู้ดีว่าหลิงหยุนมีความสามารถในการจดจำได้ดีมาก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ รัฐศาสตร์ หรือภาษาต่างประเทศ เขาก็จะสามารถทำมันได้ดี ครูจึงเริ่มพูดเรื่องที่เขาเตรียมการไว้ให้หลิงหยุนทันที
ขอบคุณครับครู ผมจะตั้งใจเรียนให้มาก
หลิงหยุนพยักหน้าเห็นด้วย ใครจะปฏิเสธถ้าได้รับการสอนพิเศษโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน
เอาละ เธอกลับไปที่ห้องเรียนได้แล้ว ครูจะรอดูผลสอบของเธอในการสอบย่อยต่อไป
ครูให้กำลังใจหลิงหยุนอย่างจริงใจ หลังจากที่หลิงหยุนออกไปจากห้องของครูหูแล้ว ครูหูถึงกับถอนหายใจลึกๆและพึมพำกับตนเอง
น่าเสียดาย ที่ไม่พบความเป็นอัจฉริยะในตัวก่อนหน้านี้ ไม่เช่นนั้นเขาคงสามารถเข้ามหาวิทยาลัยตามที่เขาปรารถนา
เมื่อหลิงหยุนก้าวเข้าไปในห้องเรียนเกรด12ห้อง6เขากลับรู้สึกกระอักกระอ่วนเมื่อสายตาทุกคู่ต่างก็จับจ้องมาที่เขาไม่ต่างจากพวกปาปารัสซี่ที่กำลังยกกล้องเตรียมถ่ายเหล่าเซเลบริตี้ หลิงหยุนรีบเดินกลับไปที่นั่งของตัวเองอย่างเงียบๆก่อนจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านอีกครั้ง
เยี่ยมมากพี่ชาย
นายทำให้ครูหูอึ้งไปเลย เขาตกใจแทบลมจับ ช้างตงโน้มเข้าไปคุยกับเพื่อนข้างโต๊ะ
ช่างเหอะ ไม่มีอะไรแล้ว เรียนหนังสือกันต่อดีกว่า
หลิงหยุนยิ้มก่อนจะหันหลังกลับไป
ถ้านายไม่รู้ว่าอะไรคือประเด็นหลักก็ถามฉันได้นะ ฉันมีอยู่ในหนังสือเรียบร้อย
ช้างตงบอกหลิงหยุนพร้อมกับชี้ไปที่กองหนังสือเท่าภูเขา
แน่นอน
หลิงหยุนยอมรับข้อเสนอของเขาครั้งนี้ วิชาต่อไปคือวิชาภูมิศาสตร์ และนักเรียนทั้งห้องต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูโชว์ต่อไป แต่น่าเสียดายที่หลิงหยุนปฏิบัติตามกฎตลอดเวลา และครูก็ไม่มีอะไรที่จะต่อต้านหรือตำหนิเขา จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ